สวัสดีค่ะ วันนี้ออกทริปภูทับเบิกนะคะ สองคนกับสามีทริปที่ลูกไม่ชอบทริปที่ลูกไม่ร้องตามนะคะ เราจะไปเช็คว่าที่ภูทับเบิกเป็นยังไงบ้างนะคะ ว่าหนาวไหมวันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ มกรานะคะ ที่เราจะออกทริปภูทับเบิกกัน ปีนี้ยังไม่ได้ไปภูทับเบิก เราจะต้องไปสักครั้งปีละหนึ่งครั้งก็ยังดีเนาะทุกคน ไปค่ะ ตอนนี้เราเดินทางเป็นเวลา สิบโมงเช้านะคะ ดูซิว่าเราจะถึงภูทับเบิกกี่โมงนะคะ เราจะพักไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราไม่ได้ไปรถ Fortuner เราไปรถตู้แคมปิ้งนะคะ จะไปเรื่อยๆ ไม่ซิ่ง ไม่สุริสุวาสไปค่ะ เดินทางกันนะคะ ขณะนี้เราก็ถึงอำเภอหล่มสักแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเรายังไม่ได้ขึ้นเขานะคะ เราจะแวะซื้อน้ำแข็งก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้น เตรียมตุนน้ำแข็งไว้ก่อนสักนิดหนึ่งเนาะ หนาวไม่หนาวไม่รู้ แต่เอาน้ำแข็งแช่ของไว้ก่อนนะคะทุกคน เป็นไงบ้างโชเฟอร์ ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะนี่
ทางขึ้นแล้วภูทับเบิกแล้ว
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองสามสามหนึ่ง
แล้วเป็นไงบ้างรถ
อีกสิบห้ากิโลเมตร
เราวัดกันเลยว่าความร้อนจะขึ้นไหม เบรกจะเป็นยังไง
เออ มาเช็คเรตติ้งรถด้วยใช่ไหมนี่ เช็คคนด้วยเช็ครถด้วยเปล่า
คนสบายอยู่แล้ว
คนสบายคนไหวอยู่แล้ว คนขับไหวอยู่แล้ว โค้งกี่โค้งก็เอาอยู่ เช็คเรตติ้งรถตู้ว่าเป็นยังไงบ้าง ความร้อนจะขึ้นไหม เบรกจะไหม้ไหม <laughs> ไปพะยะค่ะขึ้นแล้ว ขึ้นภูทับเบิกแล้วนะคะตอนนี้ ปกติคุณขับ Fortuner กับเบนซ์ใช่ไหม
ใช่
ขึ้นภูทับเบิกไม่มีปัญหา สบาย รอบนี้เรามารถตู้คอมพิวเตอร์นะคะทุกคน โชเฟอร์คนเดิม คนนั่งคนเดิม แต่เราเปลี่ยนรถมานะคะตอนนี้ ขึ้นแล้วนะคะตอนนี้ โอเค ไปยาวๆ ซัดไป ซัดไป โชเฟอร์ มาดูลีลาโชเฟอร์ของเรานะคะทุกคน โชเฟอร์ขับรถขึ้นดอยภูทับเบิกนะคะ เปลี่ยนรถมาเป็นรถตู้คอมพิวเตอร์แคมปิ้งของเรานะคะทุกคน ตุนของกินเพียบ โอ้ ของกินเต็มคันรถ ว่าจะไม่ซื้อไม่ซื้อโห ดูสิ ผิดคำพูดอีกแล้วทุกอย่างซื้อเต็มที่เลย หนึ่งไม่พอจะเอาสามเอาสี่เอาห้าทุกอย่างเลยเนี่ยข้าวเกรียบ <laughs> ซื้อถุงเดียวไม่พอเอาห้าถุงเพิ่มมาอีกห้าชอบกินข้าวเกรียบโอ้ไปแล้วนะคะทุกคน ขึ้นภูทับเบิกกันค่ะ ตอนนี้เราถึงภูทับเบิกบ่ายสามโมงเนาะ เราจะขึ้นที่พักของคุณชื่ออะไรนะ คุณอำนาจ แคมปิ้งของคุณชื่ออะไร
กูดกูดวิวฮอตวิว
กู๊ดวิวฮอตวิวนะคะทุกคน เดี๋ยวดูกู๊ดวิวฮอตวิวของเราจะฮอตเหมือนชื่อหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะ ชมกันนะคะ กู๊ดวิว ฮอตวิว จะเป็นอย่างไร ขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ อากาศข้างนอกไม่รู้เป็นยังไงเนาะ เราอยู่ในรถมันก็ปกติแหละ ตอนนี้ เริ่มหูอื้อนะคะ ทุกคน กลืนน้ำลายเข้าไปค่ะ อืม หาย โล่ง <laughs> ขณะนี้เราก็ขึ้นภูทับเบิกแล้วนะคะทุกคน เจ๊ตู่ต้องมานั่งหลังนะคะ เพื่อที่จะคุมของเพราะของมันกิ้งโคโลคเล่เต็มคันรถเลย <laughs> นี่เข้าโค้งเนี่ยของในรถที่กิ้งเรื่องกันรถเลย เพราะนั้นเราต้องโดดมานั่งหลังนะ เพื่อที่จะคุมของไม่ให้มันกิ้ง โค้งมันจะ <laughs> ปกติมาแต่รถคันเล็กๆของมันไม่เคลื่อนที่ไปไหนเนาะพอดีวันนี้มาคันใหญ่มารถตู้โหของกิ้งเต็มคันรถเลยผลมงผลไม้กิ้งหมดเลยต้องลงมาคุมของแล้วทุกคน ของเต็มเลยซื้อของกินมาเยอะด้วย ไปกำลังขึ้นขึ้นอย่างเดียวเลยนะคะ ตอนนี้ ไปค่ะ
ของเราน่าจะอยู่แถวๆเนี้ย
ใกล้ถึงแล้วเหรอเนี่ย
เออ ขึ้นไปดูก่อนไม่ถูกใจค่อยว่ากันใหม่
อ่า
อีกสามร้อยเมตร
เออ
คุณจะถึงจุดหมาย
ว่ามีห้องน้ำมี
เราถึงแล้วนะคะ Good View and View แต่เราไม่แน่ใจว่าเราจะขึ้นตรงนี้ได้หรือเปล่า ต้องลองดูนะคะทุกคน ถ้าถ้ารถเราขึ้นได้เนาะ เราก็จะพักที่นี่นะคะทุกคน รถเรามันเตี้ย ไม่แน่ใจว่าขึ้นได้เปล่า ต้องลองดู เดี๋ยวให้คุณอำนาจลองดู แต่วิวมันสวยนะ ใช้ได้เลย วันนี้น่าจะมีเราคันเดียวกับเต็นท์นั้นมีคนหรือเปล่าไม่รู้ เออ วิวได้อยู่นะ เออว่ะ ลมเย็นดีอะ โล่งๆเลย อ่ะ แต่ยังไม่แน่ใจว่ารถจะขึ้นได้หรือเปล่า เออ แต่วิวมันก็สวยแหละ
แต่ของติดว่ะ
อืม อันนี้คือ
ต้องเฉียง
บรรยากาศรอบๆเนาะ
เฉียงเลยวะนะ
เอายังไงดี จะขึ้นได้ไหม ลองดูสิ
เฉียง
ไหวไหมเนาะ สงสารรถจังเลย มันสูงมากเหมือนกันนะเนี่ย ต้องรถ รถสูงอย่างเดียวแล้วรถเราเตี้ย เตี้ยเราแถมโหลดมาด้วย มันจะขึ้นยังไง เดี๋ยวคอยดูกัน เอาหาเรื่องตื่นเต้นกันอีกแล้ว เดี๋ยวรถพังไม่รู้ตัวนะเนี่ย ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย โอเค ขึ้นขึ้นโอ้ได้อยู่ได้อยู่ เอาละเอาได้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 โอ้ยรอดเว้ยเออมาขึ้นมาเลย โอเคโอเค ได้ได้ได้ไม่ติด แต่ตอนลงเด็
แต่ท้องผูกเมื่อกี้นะ
ไม่เจ๊ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นแต่เสียงมันดังโคม
เหรอ
ขึ้นมาแล้วอ่ะ
ขึ้นมาแล้วไม่ได้แล้วขึ้นมาแล้วไม่ต้องลงแล้วขึ้นแล้วก็รอดูตอนลงพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ เอาเลยเอาเลยจะเอามุมไหนก็ว่าไปนี่แหละมุมนี้
ไปบอกเขา
มังนี่นี่นี่
ฮะ
นี่ อีกช่องหนึ่งนี่ วันนี้โล่งนะคะทุกคนน่าจะมีเรา กับน้องเต็นท์ฝั่งโน้น เงียบๆชิวๆเนาะ ไม่มีเด็กไม่มีเสียงดัง โอเคนะคะอ้าวเราเลือกเอาจุดนี้นะคะทุกคน เราเลือกเอาจุดตรงนี้นะคะ และก็วิวน่ะมันสวยมากทุกคน นี่ เราได้วิวประมาณนี้เลยนะคะนี่ ตอนเช้าหนาวหรือเปล่ายังไม่รู้แต่ตอนนี้ร้อนนะคะ ได้ละได้ที่ละได้ที่ละไม่ต้องย้ายไปไหนแล้วอยู่นี่แหละ โอเค เดี๋ยวเช้าเช้าเราจะคอยดูวิวจากตรงนี้นะคะทุกคนมันสูงมากเลยอ่ะทุกคน โอ้โห เจ๊ตู่จะไปชำระค่า รถคาแคมป์เราก่อนนะคะทุกคน ไปหาเจ้าของเขาก่อน สวัสดีค่ะพี่
ดีครับ
อ่าชำระค่าเท่าไหร่คะ
ค่าที่การกางเต็นท์เหรอ
ค่ารถ
รถ
คาแคมป์เลยเรานอนในรถเลย
อ๋อครับ คนละร้อยห้าสิบ
สองคนสามร้อย
ครับ
ค่าจอดรถไม่ต้องใช่ไหมคะ
ไม่ไม่
โอเคค่ะคนละร้อยห้าสิบสองคนสามร้อยนะคะทุกคนแต่วิวมันได้ก็คือ
ครับครับ
สวยมากทุกคน
ครับสวยมากเลย
แนะนำให้มา
ครับ
ท้องรถติดนิดนึง <laughs> รถเราเตี้ยไปหน่อยหนึ่ง
อืมไม่เป็นไร อืมใช่
สรุปถึงที่แล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะทุกคนกว่าจะตกลงหาที่จอดกันได้เนาะ ก็เอาประมาณนี้แหละกลางๆลานเลย ตอนแรกคุณอำนาจก็จะเอามุมมุมเราไม่เอาเราจะเอากลางๆมุมมันก็ไม่ได้วิวอะไรมันเป็นภูเขาบังอยู่ตรงนั้น แต่เราจะเอาตรงนี้กลางๆลานเลยนะคะทุกคนตรงนี้เลย เพราะว่า เขาก็มีบ้านพักแล้วก็ส่วนใหญ่เด็กวัยรุ่นเขาก็จะกางเต็นท์อยู่ตรงโน้นเนาะ ก็ไม่ได้วุ่นวายอะไร เราอยู่ตรงนี้เลย <laughs> กลางเลย อ่า อากาศเริ่มเย็นนิดๆแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ สี่โมงสิบห้านะคะ เป็นนั้นว่าเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะกางทาร์ปกันนะคะ แดดร่มลมตกแล้ว เราก็กางทาร์ปเสร็จเดี๋ยวเราจะทานอาหารกันนะคะ คุณอำนาจก็ทำไป เราก็ถ่ายคลิปอย่างเดียว ไป คุณอำนาจเริ่มจากกางทาร์ปแล้วนะคะตอนนี้ นี่เป็นมื้อที่หิวมากนะทุกคน กินไปก่อน กินอะไรรองท้องได้กินไปก่อน กินข้าวก่อนเนาะ มาถึงก็หุงข้าวก่อนเลย ตอนนี้คุณอำนาจก็กินข้าวเหนียวรองท้องอยู่นะคะทุกคน แต่ตู่ก็หุงข้าวก่อน เพราะเรามีหม้อไฟฟ้าลูกเล็กๆมาลูกหนึ่งเพื่อจะหุงข้าว แล้วเดี๋ยวเราจะใช้หม้อนี้แหละ
คนด้วย
ทำยำหมูยอ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าเต็นท์ของเรานะคะ
ห้าแล้ว
ตอนหกโมงครึ่ง วิวดีมาก
สิบห้าแล้ว
ตอนนี้สิบห้าองศานะคะ นี่ดูวิวจากด้านหน้าเต็นท์เรานะคะทุกคน อากาศเย็นมาก ตอนนี้สิบห้าองศาแล้วค่ะ เฮ้ย เริ่มสั่นแล้วเว้ย
อันไหนเผ็ดกว่านี้เลย
อันนี้เผ็ด
เพราะของไอ้ อาจจะเผ็ดกว่า
มันมีสองแบบนะ เพราะมันเลือกเอาแบบนี้ไง มันมีแบบอย่างนี้ก็มี มันจิ้มอ่ะ มันมีหลายแบบอยู่นะ
วานไปกินนู่นของของของสองนู่น ที่วดไปรับ
ตรงไหน
เลยสุเหร่าไปอีก ลำพึงหมูกระทะลำพึง สิบบาท
ตอนนี้อากาศ สิบสี่ องศาแล้วนะคะทุกคน เป็นเวลาเท่าไหร่นะ ทุ่มหนึ่งหรือยัง หนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มอากาศ สิบสี่ องศานะคะ หนาว <laughs> ไม่ไหวต้องใส่เอาเสื้อโค้ทมาใส่ละ ยังดียังได้ใส่เสื้อโค้ทคุ้มหน่อย เย็นดีค่ะทุกคน ที่นี่คือ Good View ใช่ไหม Good View อะไร Good View อะไร
กูดวิวฮอตวิว กูดวิวฮอตวิว
Good View Hot View <laughs> วิววิวสองอัน <laughs> จำยากอยู่ เดี๋ยวค่อยดู บรรยากาศตอนเช้าอีกนะทุกคนว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นไงแต่ตอนนี้ตอนกลางคืนมืดแล้ว มองไม่เห็นอะไรแล้ว เห็นแต่ไฟไกลๆลิบๆนู่นแต่ เราอยู่สูงมากเดี๋ยวจะดูว่าคืนนี้มันมีลมหรือเปล่า ว่าลมมันจะพัดทับเราแรงแค่ไหน จะเหมือนที่เขาเยเที่ยงหรือเปล่า ก็คอยดูกันนะคะ คืนนี้ กินต่อ กินหมูกระทะ หมูหมูสุกี้ไม่ใช่หมูกระทะ หมูทุกหมูกระทะมันคือต้องย่างเนาะ หมูสุกี้มันต้ม ต้มให้สุก เริ่มมีฟัน เริ่มกินได้แล้ว บรรยากาศคาแคมป์ของเราที่ภูทับเบิกก็ประมาณนี้นะคะ <laughs> สบายกว่ากางเต็นท์เยอะ นั่นนะ ดูคุณอำนาจ กินเยอะไปหน่อยแน่นท้อง <laughs> เกือบแย่ เล่นกาวีคอนไปแล้วสบายขึ้นหน่อย เออ กี่ทุ่มกี่ยามแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้
สี่ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่ง เพราะฉะนั้นทุกคนราตรีสวัสดิ์นะคะ พรุ่งนี้เช้าเจอกันค่ะ ไม่ไหวแล้วเก็บทับ ลมแรงมาก ตอนนี้ สิบสาม องศานะคะทุกคน เว้ย หนาวสั่นสักๆเลย หนาวหนาว เก็บภาพตอนเช้านะคะทุกคน เพิ่งตื่นตอนหกโมงสี่สิบห้า อากาศตอนเช้า ลุกเช้าไม่ไหว ประมาณนี้ ปันตอนนี้เจ็ดโมงแล้วทุกคน สิบสององศานี่พอแล้ว แค่นี้พอ ไปทุกคน เดี๋ยวจะพาขึ้นข้างบนนู้นนะ ว่าข้างบนนู้นเป็นอะไร เดี๋ยวเจ๊ตู่จะขึ้นให้ดูนะทุกคน
ขึ้นไปคนเดียว
ทำยำหมูยอกินกับข้าวนะคะทุกคนเช้านี้ อ่า นี่ ยำหมูยอจ้า ยำหมูยอกับอาหารมื้อเช้าของเรานะคะทุกคนนี่ มามื้อเช้ากับยำหมูยอนะคะ <laughs> แซ่บไหม แซ่บ ตอนนี้เราเก็บแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะย้ายที่ไปที่อื่นต่อนะคะ กลับแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวรถเราจะลงมา เดี๋ยวจะคอยดูรถให้คุณอำนาจนะคะ ว่าจะลงได้หรือเปล่า ติดหรือเปล่า ติดแล้ว ถอยถอยถอย ท้องติดแล้ว ถอยไปก่อน มันติดแล้ว ลงใหม่ ลงใหม่ ถอยหลังลง อย่างน้อยก็มีเด็กๆวัยรุ่นคอยช่วยอยู่เนาะ ไม่ต้องกังวลอะไร อย่างน้อยก็ดีกว่าเราอยู่สองคน
ตีวงกว้างหน่อยว่าครับนะ
สายแคมป์ก็สไตล์นี้
อ่ะเออ
ติดมั่งขึ้นไม่ได้มั่ง
อ่า ตีวงกว้างหน่อย น้องบอกตีวงกว้างหน่อย
ตรงหน่อยตรงหน่อย มันชิดไปมันชันนะ
เขาบอกเขาล้อตรงล้อตรง
ฝั่ง ฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งนู้นน่ะ
ล้อตรงล้อตรงล้อตรงมาก่อนค่อยหักครับ หักเลย หักเลย
หักหมดเลยพี่หักหมดเลย
หักลงตรงๆเลย
พอพอพอ อืม
มันลงตรงเกิน
เอาแล้ว
หักเลยหักเลยหักตรงๆนะ จะพ้นแล้วจะพ้นแล้วพ้นแล้วพ้นแล้วไปเลยยาว
เออ โอ้ย เกือบเกือบหน่อยเดียว
ตรงนะตรงก่อนตรงก่อนตรงตรงก่อน
ตรงก่อนเออ
ตรงก่อนตรงก่อน
เออ
ไป
รอด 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 โอ้ย รอดเว้ย เอาละ ไปก่อนนะคะ เราจะไปจุดอื่นก่อนอันนี้เด็กๆน่ารักมากเลย เดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะคะ เด็กๆ
ถ้าสายนี้ต้องเจอกันอยู่แล้ว
ขอบคุณมากนะครับทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจุดอื่นต่อนะคะ ชัน
รถไหมเนี่ย
ชันทั้งขึ้นทั้งลง ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่เนาะ ตอนลงก็ลงอย่างเดียวเลย รถโหลดโหลดก็หัวทิ่มหัวติดเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยรู้เลยการ <laughs> คนมีรถสูงกับรถเตี้ยดีตรงนี้แหละ รถเตี้ยมันก็ดีสำหรับทางเรียบๆ ถ้ามาเที่ยวป่าเที่ยวเขาแบบนี้มันก็ติด โอเคค่ะ ตอนนี้เรากลับจากกู๊ดวิวแล้วนะคะ เราจะไปต่อที่ เอ่อ ภูหินร่องกล้านะคะ เส้นทางคดเคี้ยวและก็ชันนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง ถ้าคน มือใหม่นี่ก็อาจจะอันตรายอยู่นะคะ